ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดตามไปดูได้จะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น 2-3 นาที ส่วนคลิปยาวๆเนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ 2 สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ 3 สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 มาดูกันเลยว่าข่าวดีของคุณในเร็วๆนี้คืออะไรกับการดูดวงไพ่ยิปซี Pick a Card วันนี้เช่นเคยนะครับ คุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่ โอ้10 ดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ ปัญหาใดๆที่มีอยู่นั่นแหละ8 ดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ทุกอย่างมีทางแก้2 เหรียญ Two of Pentacles Judgment เอ้ยดี สบายใจได้ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้3ถ้วย Three of Cups มีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ ก็มาดูกันตามหน้าไพ่เลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรกับตัวคุณกองที่1นะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นข่าวดีที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอนะว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านมาเลือกไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะครับนะมาดูกัน ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คุณกองที่1จากพลังงานหน้าไพ่ดูแล้วคุณมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่อยู่หนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่แต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันได้บางท่านมีปัญหาหนักบางท่านมีปัญหาเบาบางท่านมีปัญหาเบาแต่รู้สึกว่าหนักคิดไปเองว่าหนักก็มีระวังด้วยนะครับความสิบดาบเป็นได้ทั้งปัญหาหนักจริงๆหรือแม้แต่ปัญหาที่คิดไปเองว่าหนักก็ได้เช่นกันนะครับมี2ประเภทนะแยกดีๆนะหนักจริงๆหรือคิดไปเองว่าหนัก ถ่ายให้อย่างนี้เลยกับความสิบดาบบอกแล้วไม่ต้องกลัวดาบนะ ไม่ว่าปัญหานี้จะยืดเยื้อมานานแค่ไหนก็แล้วแต่ มันจะส่งผลให้คุณ มีความวิตกกังวลความเครียดความไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต เนี่ยแปดดาบมืดแปดด้านเหมือนถูกจับมัดถูกผูกตาปิดตาไว้แบบตามภาพนี้เลย คุณจะเครียดกังวลไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนักจริงๆดังกล่าวหรือแม้แต่เป็นปัญหาที่คิดไปเองว่าหนักก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณเครียดที่ผ่านมาสติคุณอาจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ขออนุญาตต้องพูดกันตรงๆแบบนี้เพราะว่าคนเราเวลาสุขสบายดีก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอมีปัญหากับตัวเองสติมักจะหลุดอันนี้เป็นเรื่องปกติใครๆก็เป็นผมก็เป็นนะครับ ตอนไม่มีปัญหานี่เราแนะนำคนได้ทั่วเลยแต่พอปัญหาเกิดกับตัวเองบ้างเนี่ยบางทีคิดไม่ทันคิดไม่ออกคิดไม่ตกข่าวดีคือคุณยังสามารถดำเนินชีวิตได้ค่อนข้างตามปกติ แม้ว่าคุณจะมีปัญหาอยู่แต่คุณยังดำเนินชีวิตไปได้ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งหรือว่าความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือแม้แต่การดิ้นรนด้วยตัวเองก็แล้วแต่ คุณกองที่หนึ่งนี้ผมยอมรับนับถือน้ำใจคุณเลยว่าคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งใช้ได้เลยเพราะอะไร คุณเจอ10ดาบ8ดาบขนาดนี้คุณยังมีความ balance ชีวิตที่ดีได้อยู่เรียกว่าจับนู่นผสมนี่เพื่อเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดหาทางออกให้ตัวเองอยู่เสมอซึ่งคุณก็ทำได้ด้วยดียกตัวอย่างบางท่านเพื่อให้เห็นภาพนะถ้าท่านมีปัญหาการเงินมีหนี้มีสินอยู่ท่านจะยังหมุนเงินได้อย่างเก่งมีความสามารถในการจับนู่นผสมนี่เอาตรงนั้นมาแปะตรงนี้แบบนี้เอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆเรียกว่ามีทักษะในการเอาตัวรอดสูงและข่าวดียิ่งกว่านี้คือ คุณกำลังจะพ้นเคราะห์คุณกำลังจะพ้นทุกข์แล้วนะครับตามวาสนาตามกรรมตามบุญที่สร้างมาคำว่ากรรมเป็นคำกลางๆได้ทั้งดีและไม่ดีกรรมดีคือทำดีถ้ากรรมไม่ดีก็คือกรรมไม่ดีอย่าไปกลัวคำว่ากรรมคนเรามักจะไปยึดติดกับคำว่าเวรกรรมแม่นะไม่ต้องกลัวคำว่ากรรมกรรมแปลว่าการกระทำนะครับกรรมดีคือกระทำดีกรรมไม่ดีคือกระทำไม่ดีแยกแยะแค่นี้เองนะ คุณจะพ้นไอ้กรรมเก่ากรรมเก่าบางอย่างที่เคยอาจจะทำไม่ดีไว้ ไม่ว่าจะเป็นชาติภพปัจจุบันหรือชาติภพที่แล้วตามความเชื่อนะย้ำว่าตามความเชื่อ ถ้าท่านที่ประสบกับตัวเองท่านจะรู้ดีว่าผมหมายถึงอะไรนะครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาทุกอย่างที่คุณประสบพบเจออยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะหนักบ้างเบาบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ดังกล่าวกำลังจะคลี่คลายแล้ว คุณกำลังจะได้รับโชคดีแบบฟ้าประทานตามบุญวาสนาอย่างเล็กๆน้อยๆคือหลุดพ้นจากปัญหาถ้าอย่างมากๆเลยคือได้โชคได้ลาภมีสิทธิ์ร่ำรวยได้ตามวาสนานะครับไม่สามารถตรงทุกท่านคนเรามีทั้งบุญเก่าบุญปัจจุบันตามความเชื่อว่าไป ในชาติภพปัจจุบันนี้ที่สิ่งที่มองเห็นสิ่งที่สัมผัสได้ถ้าคุณตั้งใจทำความดีไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองคุณจะได้รับผลดีแน่นอนเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เหตุดีผลย่อมดีข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คือชีวิตคุณจะสุขสบายมากขึ้นเป็นอิสระจากปัญหาทั้งปวงแก้ไขปัญหาต่างๆได้คลี่คลายทุกสิ่งเรียกว่าอะไรที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดอะไรทำให้คุณเคยเสียใจอะไรที่เคยทำให้ชีวิตคุณยุ่งยากมันจะค่อยๆคลี่คลายไปและในบางท่านถ้าโชคดีมากๆดวงถึงจุดพุ่งทะยานพอดีปัญหาอาจจะพลิกแบบเรียกว่า แก้ปัญหาได้ภายในชั่วข้ามคืนแต่แบบตื่นมารับโชคเลยปุ๊บปั๊บรับโชคตื่นมามีคนช่วยเหลือเลยตื่นมาได้รับสิ่งดีๆเลยตื่นมาได้รับข่าวดีเลยเป็นไปได้ในบางท่านที่บุญหนุนนำจุดมาถึงดวงขึ้นพอดีพุ่งปรี๊ดพุ่งทะยานพอดี แต่ถ้าเป็นดวงแบบค่อยๆขึ้นโชคดีค่อยๆมาก็อาจจะต้องใช้เวลามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะครับยังคงยืนยันว่าแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านแต่สบายใจหายห่วงคุณกองที่ 1กับคำถามนี้ที่ว่า ข่าวดีเร็วๆนี่คืออะไรก็ดังกล่าวแหละคุณจะได้รับโชคดีไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือหลายอย่างที่แน่ๆหลักๆเด่นๆคือปัญหาคลี่คลายแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้อะไรที่เคยค้างคาใจจะแก้ไขได้คลี่คลายได้จะเกิดความสำเร็จเฉลิมฉลองยินดีแน่นอน3ถ้วยคือการเฉลิมฉลองยินดีแน่นอนดูภาพ การร่วมเฉลิมฉลองยินดีอย่าไปตีความว่าหลายคนความวุ่นวายหลายคนไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ ต้องดู <laughs> ไพ่แวดล้อมดูเหตุการณ์จริงประกอบและ3ถ้วยที่เขาหมายความว่าความยินดีถ้าแถมให้ถ้าคนคู่รักคู่ครองมาดูมีโอกาสได้ลูกนะมีโอกาสมีลูกแม้แต่คนที่ไม่ใช่คู่รักคู่ครองแต่มีความสัมพันธ์กันอาจจะมีลูกแบบไม่ตั้งใจได้ระวังท้องระวังอะไรแบบนี้ได้ด้วยนี่แถมให้ความหมาย3ถ้วยเอารวมๆคือความยินดีแน่นอนอย่าไปตีว่า3เศร้าไม่ใช่ ประมาณนี้ คุณกองที่1นะข่าวดีของคุณเร็วๆนี้ดังกล่าวนะครับถ้ามีปัญหาใดๆอยู่ขอให้มั่นใจในตัวเองมั่นใจในสิ่งที่มองไม่เห็นมั่นใจในอะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อของคุณได้เลยว่าคนเราเกิดมามีทั้งดวงขึ้นดวงลงชีวิตมีทั้งมีขาขึ้นขาลงไม่มีใครแย่ตลอดกาลไม่มีใครดีตลอดชีวิตมันจะสลับกันไปอ่ะถ้าช่วงนี้คุณแย่อยู่ให้รู้เลยว่ามันกำลังจะดีขึ้นส่วนคุณที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดีมากๆดีสุดๆตอนนี้ไม่มีข้อเสียอะไรเลยระวังไว้นิดนึงอาจจะเจอบางอย่างเข้ามาทำให้สะดุดได้เรียกว่าดวงดีแล้วอย่าประมาทใช้ชีวิตให้ สบายๆแต่อย่าประมาทอย่าไปเกรงจนเกินไปถ้าระมัดระวังมากเกินไปก็จะกลายเป็นความระแวงความเกรงอันนั้นก็ไม่ดีแต่ถ้าประมาทเลยไม่ระวังอะไรเลยนั่นก็จะยิ่งแย่ นำพาความโชคร้ายนำพาสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับประมาณนี้นะ ดวงดีแล้วก็อย่าประมาทคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตใครได้แต่ว่าสามารถใช้เป็นแนวทางถ้ารู้สึกตรงรับไว้เป็นแนวทางได้แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะการดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางผมมาเล่าเรื่องด้วยไพ่เท่านั้น ไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ว่าไปตามความหมายหน้าไพ่ตามหลักสากลแล้วว่าไปตามนี้ส่วนจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่ว่าบุญสัมพันธ์กันแต่การที่คุณมาเลือกไพ่กองนี้กับคลิปนี้ย้ำว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณจะมีความสุขขึ้นเร็วๆนี้ครับคุณกองที่1ข่าวดีของคุณคุณจะมีความสุขและความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะหัวข้อ ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้น่าสนใจเช่นเคยนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2มาดูกันว่าวันนี้ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คืออะไรนะคุณกองที่2คุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ The Tower ไม่ต้องกลัว Tower ครับผม เขามาเตือนอะไรเดี๋ยวมาดูกัน 6 ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ 6 ดาบเป็นไพ่การเดินทางระยะทางการเดินทางการความก้าวหน้าก็ได้ 6 ถ้วย Six of Cups ดี และสุดยอดดีใจล่วงหน้า 4 ไม้เท้า Four of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับ คุณกองที่ 2 มาดูกันตามหน้าไพ่เลยนะว่าข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คืออะไรเราย้ำเสมอนะว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านมาเลือกนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญรับไว้นะ คุณกองที่ 2 ตามหน้าไพ่บอกเลยว่า ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คือปัญหาคุณจะคลี่คลายแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องหัวใจเรื่องความสัมพันธ์เด่นมาก มาขยายความกัน มีโอกาสที่คุณกองที่ 2 ตอนนี้จะประสบปัญหาหัวใจอยู่ถ้าเอาตามไพ่สามดาบคือปัญหาหัวใจความสัมพันธ์ไม่ลงตัวไม่ลงรอยการรักสามเศร้าเรา3คนหรือมากกว่า3คนนี่คือความหมายดิบๆของใบเดียวแต่ถ้าตีความให้กว้างออกไปเป็นไปได้ว่าคือความผิดหวังเรื่องอื่นๆก็ได้เช่นกันอาจจะผิดหวังการงานหรือผิดหวังการเรียนผิดหวังการเงินมีเรื่องเครียดในครอบครัวลามไปถึงเรื่องสุขภาพปัญหาหัวใจซึ่งเป็นหัวใจจริงๆทางกายภาพก็เป็นได้บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจอยู่มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่นี่คือความหมายของไพ่สามดาบนะครับไม่ใช่รักสามเศร้าอย่างเดียวไพ่หนึ่งใบความหมายเยอะแยะต้องดูคำถามเหตุการณ์ประกอบไพ่แวดล้อมเหตุการณ์จริงตอนนั้นแล้วดูว่าดูเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้เราดูเรื่องข่าวดีเพราะฉะนั้นผมจะทายว่าเป็นปัญหาโดยรวมที่ทำให้คุณหนักอกหนักใจก็แล้วกันนะไม่ว่าปัญหานี้จะเป็นปัญหาในแง่ไหนก็แล้วแต่สิ่งดีๆงามข่าวดีคือ ปัญหาหัวใจของคุณไม่ว่าจะเป็นปัญหาหัวใจในแง่ความสัมพันธ์ความผิดหวังหรือหัวใจจริงๆที่เป็นกายภาพก็แล้วแต่ข่าวดีคือเหตุการณ์จะดีขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันสายฟ้าแลบ ถึงบอกว่าไม่ต้องกลัว Tower ถ้า Tower มาแล้วไพ่แวดล้อมดีเหตุการณ์โดยรวมมีแนวโน้มดีเนี่ยทายดีได้เลยว่าจะได้รับสิ่งดีงามแบบปุบปับฉับพลันสายฟ้าแลบ ไม่ต้องกลัวภาพตึกถล่มไม่ต้องกลัวฟ้าผ่าฟ้าแลบมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ดีอย่างสายฟ้าแลบที่ทายดีเพราะว่ามีไพ่แวดล้อมดีๆข่าวดีของคุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลเด่นมาก ข่าวดีจากทางไกลที่มาแบบปุบปับฉับพลันนะครับทางไกลในที่นี้ไกลแค่ไหน <laughs> ไม่อาจระบุตายตัวได้แต่หน้าไพ่หกดาบเป็นการข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างน้อยๆก็ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดต่างประเทศก็ยังได้นะข่าวดีที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาข้ามมาจากทางไกลแบบนี้จากทางไกลแล้วยังไงจากคนประเภทไหนข่าวดีจากทางไกลจากเพื่อนเก่าคนคุ้นเคยคนในแวดวงเดิมๆคนที่รู้จักกันอยู่แล้วนี่ทำนองนี้เด่นมากนะความหกถ้วยมิตรภาพดีๆที่เคยมี ความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตคนที่เคยรักเคยชอบกันในสถานะไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเสมอไปที่ห่างหายกันไปนานไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่โดดเด่นมากคือการแยกย้ายกันไปเติบโตในทางไกลต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้คุณไปทางเขาไปทางอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสได้รับการติดต่อกลับมาจากคนทางไกลในเรื่องดีๆเป็นข่าวดี ข่าวดีอะไรข่าวดีอะไร ข่าวดีในที่นี้ในความหกถ้วยเนี้ยทายได้ค่อนข้างกว้างต้องบอกตรงๆและในแต่ละท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีแตกต่างกันออกไปแต่กองนี้อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเด่นเรื่อง การได้รับการเยียวยาปัญหาหัวใจ สิ่งใดที่คาใจอยู่เจ็บปวดใจอยู่จะคลี่คลายเอานะหนึ่งถ้าคุณอกหักรักคุดมีความผิดหวังเรื่องความรักอยู่ข่าวดีทางไกลครั้งนี้จากคนที่คุ้นเคยอาจจะแปลได้ว่าคนคนนี้จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณหรือมาขอมีไมตรีกับคุณได้นะครับเป็นไปได้บางทีเพื่อนเก่าเราคนคุ้นเคยของเราที่ห่างหายกันไปนานพอเขาวนกลับมาเขารู้สึกถูกชะตากับเราอย่างประหลาดมากขึ้นต่างคนต่างมีความรู้สึกเฮ้ยคุ้นเคยกันแม้จะห่างกันไปนานแบบนี้พอได้กลับมาเจอกันอีกครั้งมันมีเสียงในใจล่ำร้องเรียกร้องอย่างบอกไม่ถูกว่าเฮ้ย รู้สึกชอบคนนี้แล้วอะไรประมาณนี้เป็นไปได้ว่าต่างคนต่างคิดตรงกันนี่เคสที่หนึ่งคือกลับมาเป็นความสัมพันธ์ดีๆให้กันได้กับคนที่มีปัญหาหัวใจอยู่ท่านที่ผิดหวังความรักท่านที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่การที่คนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตนับเป็นข่าวดีทางไกลอย่างหนึ่งเขาจะกลับมาเข้ามาเยียวยาหัวใจให้คุณได้ด้วยนี่คือความหมายที่หนึ่งนะชัดเจนเลยสี่ไม้เท้าเอาเป็นว่าความยินดีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นแน่ๆสี่ไม้เท้ามาต้องได้ข่าวดีอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคนคนนี้กลับมาสานสัมพันธ์กับคุณคุณจะได้รับมิตรภาพที่ดีมากจะได้รับความสัมพันธ์ใหม่ๆบางคนบางคู่ถ้าจริตตรงกันศีลเสมอกันมีความคลิกกัน ผู้พบปะพูดคุยกันแล้วสบายใจมากๆมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้นี่ถึงบอกไงว่าปัญหาหัวใจเก่าๆมันจะถูกคลี่คลายแก้ไขหายไปแบบปุบปับฉับพลันได้เลยจากข่าวดีทางไกลจากคนลักษณะดังกล่าวนี่คือเคสที่หนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าไม่ได้มาเป็นแฟนมาจีบอะไรก็ตีความได้ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คนสนิท คนทางไกลคนที่ห่างหายไปมีโอกาสกลับมาและนำโชคมาให้ก็ได้ บางคนอาจจะได้เป็นข่าวดีทางการเงิน หรือจะเป็นข่าวดีจากญาติทางไกลก็ได้เช่นกันและอาจจะฝากคนคนนี้มาบอกคุณหรือแม้แต่ชักชวนให้คุณไปทำสิ่งดีๆร่วมกันอะไรแบบนี้มีการบอกบุญให้อนุโมทนาร่วมกันหรือแม้แต่ความยินดีของครอบครัวญาติมิตร บ้านนั้นมีลูกบ้านนี้มีหลานอะไรแบบนี้เรียกว่าความยินดีใดๆก็ได้ที่จะเกิดขึ้นรอบตัวคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด่นจากคนทางไกลและคนที่รู้จักเพื่อนเก่าเด่นมากนะครับนะประมาณนี้คุณกองที่2เอาชัดๆเลยว่า ข่าวดีของคุณกองที่ 2 คือ ปัญหาหัวใจที่คุณมีอยู่ความเครียดทุกสิ่งอย่างความเจ็บปวดใจจะหายไปโดยสิ้นโดยฉับพลันทันทีด้วย สายฟ้าฟาดเลยแบบปุบปับตื่นมามีความสุขเลยข่าวดีเข้ามาวันรุ่งขึ้นเลยแบบนี้ได้นะ รอดูให้ดีว่าจะมีใครกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหม คนที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณจะนำข่าวดีใดๆมาให้ไม่ว่าเรื่องการเงินการงานข่าวดีอื่นๆข่าวดีของคนแวดล้อมข่าวดีของญาติพี่น้องหรือแม้แต่เขาคนนั้นจะกลายมาเป็นข่าวดีของคุณนั่นแน่ได้เช่นกันนะครับเหตุการณ์สามารถยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงไปได้แล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านไม่เท่ากันผมย้ำเสมอแต่ที่แน่ๆคือเกิดข่าวดีขึ้นแน่นอนคุณกองที่2นี้ ทำใจให้สบาย ทำบุญทำความดีไปตามความเชื่อความศรัทธาศรัทธาอะไรทำอย่างนั้นเลยนะทำความดีทำความอะไรก็แล้วแต่ที่ให้ความสุขความเจริญแก่ผู้คนแวดล้อมที่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำได้หมดทุกอย่างอะไรที่เป็นสิ่งดีทำได้หมดเก็บเล็กผสมน้อยไปแล้วคุณงามความดีจะตอบแทนคุณด้วยความสุขทุกประการประมาณนี้ข่าวดีของคุณกองที่2นะครับดังกล่าวทั้งหมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะหัวข้อข่าวดีของคุณเร็วๆนี้น่าสนใจเช่นเคยนะคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับมาดูกันเลยว่าไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คุณกองที่3คุณได้ไพ่ ห้าไม้เท้า Five of Wands มีตีกันหรือเปล่าไม่ต้องกังวล มันจะต้องดีสิข่าวดีคืออะไร7ถ้วย Seven of Cups มา โอ้โห The Hangman ดียังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันมันต้องดีมันต้องดี เอ้ย The Fool ความสบายใจกำลังเกิดขึ้น สุดยอด The Lovers ผมเห็นภาพแล้ว มาขยายความกันนะคุณกองที่3นะขยายความตามหน้าไพ่เลยนะครับซึ่งผมย้ำเสมอว่าไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะเพราะมันไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเป็นดวงรวมที่ผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้แล้วท่านก็มาเลือกซึ่งการเลือกไพ่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนมาคุณกองที่3ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้ ดูแนวโน้มจากพลังงานหน้าไพ่แล้วคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้คนแวดล้อมอยู่ใช่ไม่ใช่ คุณถูกรบกวนจากคนแวดล้อมเพื่อนบ้านญาติพี่น้องญาติตัวเองญาติแฟนญาติของเพื่อนเพื่อนของเพื่อน connection ใครก็แล้วแต่สารพัดสรรหาปัญหามาให้เราจังเฮ้ยอะไรแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างวุ่นวายนักอยากปลีกวิเวกไปอยู่ที่ไหนก็ได้คนเดียวเงียบๆแต่ยังทำไม่ได้ขนาดนั้นด้วยว่ามีหน้าที่ส่วนตัวต้องรับผิดชอบเยอะแยะ แล้วกับหลายๆคนก็ยังต้องเกี่ยวข้องกันแบบเสียไม่ได้บางทีจำเป็นต้องฝืนยิ้มให้กันก็มีถูกไม่ถูก สารพัดเหตุการณ์สารพัดผู้คนทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไปที่คุณต้องน้อมรับไว้ตอนนี้แบบกล้ำกลืนในบางเรื่องเต็มใจในบางเรื่องหรือทำไปงั้นๆในบางเรื่อง ข่าวดีของคุณคืออะไรกันล่ะ ข่าวดีของคุณคือ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากไอเหตุการณ์บ้าๆบอๆทำนองนี้ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะเพื่อให้เห็นภาพ ไอเหตุการณ์บ้าๆบอๆเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วจากคนอื่นทำที่เราไม่ได้ทำ ความ The Fool เนี่ยความอิสระความปลดปล่อยตัวตนความอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวคุณจะได้มีความสุขปลดปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหาเร็วๆนี้ ปัญหาดังกล่าวว่ายืดเยื้อมานานแฮกแมนชัดเจนมากคุณอาจจะเคยต้องเกรงใจคนนั้นคนนี้ ไหลตามน้ำไปอ้าวว่าไงว่าตามกันไปก่อนเพื่อรักษาบรรยากาศหรือเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทไม่ให้เกิดความชุลมุนใดๆอาจจะเอาใจเขาเพื่อให้มันรักษาความสงบของเหตุการณ์ก็ได้เรียกว่ากล้ำกลืนมาโดยตลอดพูดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากแบบนี้ก็ได้มายาวนานข่าวดีความ The Fool ชัดเจนมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้คนเหล่านั้นค่อยๆห่างไปจากคุณโดยอัตโนมัติคุณเป็นสายบุญหรือเปล่าคุณชอบทำบุญทำกุศลหรือเปล่าคุณชอบช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยเหลือสัตว์หรือเปล่าแม้กระทั่งอาจชอบสวดมนต์หรือทำกิจกรรมใดตามความเชื่อนะที่ไม่เดือดร้อนใครและไม่เดือดร้อนตัวเอง ขอบอกเลยว่าถ้าคุณมาแนวนี้ผลบุญทั้งหลายผลคุณงามความดีทั้งหลายกำลังจะตอบแทนคุณแล้ว คุณจะได้รับความสดใสสดชื่นกลับคืนมา The Fool ชัดเจนความลันลาเฮฮามีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่หวาดหวั่นหวั่นกลัวอุปสรรคใดๆนี่ The Fool ชัดๆอย่าไปแปล The Fool ตรงตัวว่าคนโง่ความโง่นะไม่ใช่นะเขาเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองมีวิสัยทัศน์พอสมควรแล้วก็ไม่ค่อยกลัวอุปสรรคพร้อมที่จะเจอทุกเหตุการณ์ที่จะเข้ามาในชีวิต คนอย่างเงี้ยมีความสุข เป็นการมองโลกในแง่ดีก็ได้มองโลกในแง่ดีไม่ใช่โลกสวยนะครับแยกแยะนะมองโลกในแง่ดีคือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็จะพยายามมองหาข้อดีมองหาในข้อดีแม้จะเป็นวันแย่ๆก็ยังมีข้อดีนี่คือมองโลกในแง่ดีแต่ถ้าโลกสวยคือการโกหกตัวเองว่าเหตุการณ์แย่ๆเหล่านี้มันดีแล้วอย่างเงี้ย เหตุการณ์ไม่ดีมันดีแล้วอะไรแบบนี้นี่คือหลอกตัวเองโลกสวยแต่การมองโลกในแง่ดีคือไม่หวาดหวั่นทุกสถานการณ์และมองเห็นข้อดีในทุกสถานการณ์แบบนี้คุณจะมีแง่มุมในการมองโลกในแง่ดีมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นและที่สุดยอดคือ เป็นที่รักของทุกๆคนทุกๆสิ่ง ที่ต้องใช้คำว่าทุกๆสิ่งเพราะหมายรวมถึง ที่ไม่ใช่คนด้วยตามความเชื่อถ้าคุณที่เข้าใจศึกษาเรื่องนี้จะรู้ดีว่าผมหมายถึงอะไรนะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง เป็นที่รักของมนุษย์มนุษย์ภูตผีปีศาจวิญญาณเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ในจักรวาลนี้จะรักคุณ ความ lover ถ้าเป็นคำถามอื่นอาจจะตีความเรื่องคู่รักคู่ครองแต่อันนี้ไม่ใช่กับคำถามนี้กับหัวข้อนี้ ความสุขความโชคดีของคุณเร็วๆนี้ข่าวดีของคุณเร็วๆนี้คือคุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งมากขึ้น ทั้งที่เป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์ ย้ำรวมๆไปเลยว่าทุกสิ่งจะรักคุณคนสัตว์วิญญาณเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านจะรักคุณประมาณนี้เมื่อเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งแบบนี้แล้วคุณก็จะยิ่งมีความสุขมากเข้าไปอีก ความ The Fool ความ The Lovers มีความสุขกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คุณกองที่3นี่เน้นมากเลยเป็นข่าวดีเป็นโชคดีเป็นความสุขทางใจพอจิตใจเปี่ยมสุข ไม่มีความกังวลใดๆพอไอ้ปัญหาทั้งหลายดังกล่าวคนแวดล้อมที่สร้างปัญหาให้ค่อยๆทยอยหายไปจากคุณนะไม่ว่าจะเหตุใดมาดลใจก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณจะหลุดพ้นโดยอัตโนมัติถ้าคุณมีคนแวดล้อมที่เป็นพิษสังคมที่ค่อนข้างเป็นพิษ toxic อยู่ประมาณนี้คุณจะเอาตัวเองหลุดพ้นออกมาได้ บางทีไม่ต้องทำอะไรคนเหล่านี้อาจจะหายไปเอง เพื่อนร่วมงานที่มีปัญหาอาจจะถูกย้ายไปแผนกอื่นหรือลาออกหรือแม้แต่โดนไล่ออก อันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณคุณไม่ต้องไปแช่งเขานะบาปนะไม่ต้องไปรู้สึกอยากให้เขาเป็นอะไรทั้งนั้นเขาทำอะไรไว้เขาจะได้รับผลกรรมของเขาเอง ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณไว้เดี๋ยวเขาจะเด้งไปอยู่ที่อื่นเองพ้นไปจากคุณเองนะกรณีถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ถูกใจแบบนี้หรือแม้แต่คนแวดล้อมไม่ถูกใจสร้างปัญหาให้บ่อยๆคนที่สร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอจะค่อยๆห่างไปเองไม่ว่าเขาจะไปได้ดิบได้ดีก็อนุโมทนากับเขา พอคนเรามีความสุขเขาจะไม่มายุ่งเราละนี่อย่างที่หนึ่งหรือถ้าเขาเจอความทุกข์เจออุปสรรคเขาก็จะพ้นไปเองเพราะว่าเขาก็ต้องไปแก้ปัญหาของเขาก็ไม่ต้องไปสะใจไม่ต้องไปสมน้ำหน้ามันบาป พยายามเตือนสติไว้เราทุกคนเป็นหมดแหละบางทีคนที่ไม่ชอบกันไปตกระกำลำบากเราก็อดไม่ได้ที่จะแอบยิ้มมุมปากตอนแรกแต่ถ้าดึงสติทันอย่าไปสมน้ำหน้าเขาให้ใช้วิธีการแผ่เมตตา ขอให้เขาไปพบความสุขที่อื่นให้พ้นจากเราไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ แผ่เมตตาให้เขาไปประมาณนี้คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาทุกประการที่มีอยู่ปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่มีมายืดยาวยืดเยื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาจากบุคคลจะคลี่คลายไปและคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งดังกล่าว ตอนนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณจะเริ่มเหลือแต่คนที่มีพลังงานดีซึ่งกันและกันมีความรักให้กันมีจิตเมตตาต่อกันบุคคลเป็นพิษทั้งหลายจะค่อยๆทยอยหายไปเงียบไปเองนะครับนี่คือข่าวดีของคุณกองที่3นะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ